สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาท์มินค่ะ ในวันนี้เนี่ยเรายังอยู่ในเกม Free Fire กันก่อนนะคะ เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม ในตอนที่เราพยายามเล่นเกมนะคะ เพื่อคว้า Booyah มา แต่มันก็ชอบจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาคอยขัดขวางเป็นอุปสรรคไม่ให้เราได้ Booyah นั้นมาสักทีนึง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปรวมเหตุการณ์ fail fail นะคะ ที่ทำให้เราพลาด Booyah ไป ซึ่งถ้าหากมันมีเหตุการณ์ไหนโดนใจผู้ติดตามนะคะ หรือตรงมากๆเลย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ไปดูกันก่อนค่ะว่า GM ส่งของอะไรมาให้กับพี่มินบ้าง อย่างแรกนะคะเป็นท่าทางสไลย่ามาแต่ไกลเลยค่ะ มันคือท่าเปิดตัวแล้วก็ท่า MVP นั่นเองค่ะ ให้เข้ากับบรรยากาศบอลโลก อารมณ์แบบไถหญ้าไถนากันมาทีเดียว อย่างที่2ค่ะเป็น skin ของไอวอลนะคะ เป็นรูปโกประตูแล้วก็มีฟุตบอลอยู่ข้างหน้า ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆค่ะ แต่พี่ชอบตรงที่เวลาถือเนี่ยเป็นลูกฟุตบอลด้วย อย่างที่ 3 ค่ะ skin ซองควงสีม่วงก็จะกลับมาขายอีกครั้ง อัตรายิงบวก2นะคะ เพิ่มความเร็ว reload บวก1แต่ตอนนี้ซองควงที่ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็น skin อัพเวลนะคะ ที่มันไปเพิ่ม damage บวก2นั่นเอง คือเดี๋ยวนี้ซองควงยิงใครไม่ค่อยตายค่ะ แต่สำหรับใครที่เป็นสายไฮไลท์เนี่ยคงไม่มีผลอะไร อย่างที่ 4 ค่ะก็คือ skin airboard ของโครโนก็จะกลับมาขายอีกครั้ง เรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ยเอาใจสายบอลโลกสุดๆค่ะ และสิทธิ์ขั้นสูงขั้นสุดท้ายของปี 2022 กับจอมเวทพายุหิมะค่ะ เห็นเขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ขั้นสูงขั้นสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนระบบในปีหน้า อันนี้ไม่มั่นใจว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ที่พิเศษก็คือสิทธิ์ขั้นสูงนี้เขาจะเอามาแจกฟรีค่ะ ในวันที่ 24 ธันวาจนถึง 31 ธันวา โอ้โห เรียกว่าเอาใจผู้เล่นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แต่แจกทั้งทีแจกตอนนี้เลยก็ไม่ได้ ไปดูกันกับของที่อยู่ภายในสิทธิ์ขั้นสูงอันนี้กัน มาปุ๊บนะคะ ขั้น 50 เป็นชุดผู้หญิง อันนี้ออกแบบได้สวยมากๆนะคะ เป็นแม่มดของยุคน้ำแข็งเลยก็ว่าได้ ชุดนี้แอบคล้ายๆกับไอชุดดีแท็กเหมือนกันนะเนี่ย ต่อมาค่ะกับ skin ปืนพลาสมาเป็น skin ที่สวยอย่างเดียวไม่มีค่า stat นะคะ แต่ว่าถ้าถือปืนนี้เปลี่ยนใหม่หรือเปล่าเนี่ยอย่างเท่ ต่อมาอันนี้ก็เช่นกันค่ะแม็ก7ก็เป็นแค่ skin ไม่มี stat และขั้นนี้เป็น skin airboard นะคะ เป็นไม้กวาดของแม่มดนะ ขั้นที่ 180 จะเป็น skin กระเป๋านะคะ เลเวล 1 ไม่มีอะไร เลเวล 2 ค่อยๆใหญ่ เลเวล 3 นี่คือมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ นี่พอเอามาสวมใส่นะคะ คือใหญ่แล้วก็มีอักษรอักขระอะไรก็ไม่รู้ ขั้นที่ 200 เป็นท่าทางทำความเคารพค่ะ อารมณ์แบบนึกถึงเรื่องไททันเลยเนี่ยทำความเคารพต่อราชินีฮิสโตเรีย และขั้นที่ 225 เป็น skin กล่องศพค่ะ เป็นรูปหมวกของแม่มด มีเอฟเฟกต์ด้วย และอันนี้จะเป็นชุดของผู้ชายค่ะโหนี่มันเป็นแฟนเอลซ่าชัดๆนะเนี่ย เกล็ดน้ำแข็งยังติดตัวอยู่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อมดนะคะ มีความเทคโนโลยีเข้ามาด้วย ซึ่งอันนี้ถ้าหากใครอดใจไม่ไหวนะคะ อยากจะได้ก่อนเนี่ยก็สามารถเติมเพชรได้เช่นกัน จะเติม 1,000 เพชรเพื่อปลดล็อกชุดผู้หญิงไปเลย 50 ขั้นโดยไม่ต้องทำภารกิจ หรือจะซื้อที่ 450 เพชรนะคะ เพื่อไปเก็บภารกิจเอาเอง แต่ถ้าคนไหนรอได้ก็รอของฟรีกันได้นะคะ
Okay.
แม่ด้วยความที่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการรวมเหตุการณ์ต่างๆนะคะ มันก็อาจจะมีคลิปเก่าปะปนอยู่บ้าง ไปดูกันกับเหตุการณ์ที่ 1 จุดสูงสุดในชีวิต ชีวิตของคนเราเนี่ยมีขึ้นก็ต้องมีลงเป็นธรรมดาค่ะ แต่สำหรับในเกม Free Fire ถ้าหากลงมาแล้ว อาจจะตุยไปเลยก็ได้ ยังเหมือนผู้ชายคนนี้ค่ะ <laughs> ตายไปก่อนที่พี่จะได้คิวอีกนะ โคตรหวงคิว ฮะ เมื่อกี้ยังขึ้นสูงไม่พออีกเหรอ ได้พี่จะมาอยู่ชั้นบนสุดของโรงงานเลยค่ะ เพราะถ้าหากเหลือคนเดียวแล้วเนี่ย มุมที่ยิงได้เปรียบที่สุดก็คือด้านบนเนี่ยแหละเอ้ยแต่มันเหลือคนเดียวมันลำบากตรงที่เราไม่รู้ว่าศัตรูจะขึ้นมาฝั่งไหนนะคะ เดี๋ยวพี่กลับไปยิงฝั่งนั้น เอ้าลื่นเฉย ในห้วงเวลานั้น พี่มินได้เข้าใจถึงสัจธรรม ชีวิตคนเรามีเกิด แก่ เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อปลงแล้ว วิญญาณของเราก็จะไปสู่สุคติ ยกเว้นเจ้ากรรมนายเวรที่จะตามหลอกหลอนไปตลอด ฮะ เมื่อกี้ยังสูงไม่พออีกเหรอ มา ครั้งนี้ลงจากเครื่องบินเลยเป็นไงล่ะ ปั๊บ อ้าวเฮ้ย โดนยิงเฉย โอ้โห สูดหายใจยังไม่ถึง 5 วินาที กลับไปใช้บาปในนรกอีกแล้ว แต่ด้วยคำสอนที่ว่าเราไม่ควรจะใช้ชีวิตอย่างประมาท มันเลยทำให้พี่มินได้เอาบอทมาไต่แรงในวันนั้นด้วยแม่อย่างน้อยก็มีตัวช่วยสำรองนะเนี่ย เฮ้ย จะว่าไปแล้ว ข้างล่างปล่องเนี่ยมันมีที่ชุบชีวิตด้วย ไหนๆเวลามันก็ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ พี่ว่าเราน่าจะไปชุบชีวิตทันนะคะ โอ้โห เข้าแทบสุด เอ้ย เดี๋ยว มีคนเฉยเลย <laughs> ลงมายังจะเจออีก แต่ว่าคนเราอ่ะ มันจะลงอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะ มันต้องมีขึ้นกันบ้าง ใครที่ท้อใจนะคะ ให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเลย มา <laughs> ติดแค่น เฮ้ย แต่แบบนี้ลงไปก็ไม่น่าจะเจ็บตัวมั้งคะ เพราะว่าเราลงจากเครื่องดีดใช่ปะ มาหยุดอะไรข้างบนนี้เนี่ยเฮ้ยพี่ฟิลรอชุบพี่มินด้วยพี่มินจะลงไปแล้วนะอืดโอ้เลือดแต่ละคนวันนี้จะรอดไหมเนี่ยแล้วดูพี่ฟิลเขาแต่งชุดอะไรมาเนี่ย เหตุการณ์ต่อมาอุปสรรคที่ขวางกั้น หลายคนเขาบอกว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรเนี่ยเราต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้แน่นอนค่ะพี่มินก็จะพยายามเช่นกันเฮ้ยจะว่าไปแสง airdrop มันมาลงข้างหน้าพอดีเลยค่ะโอ้โหมาอย่างไว <laughs> คนหิวของไวกว่าค่ะ จังหวะนี้ต้องทำการ snap ยิงเอ้าพลาดเฉยฝั่งนั้นเป็นพุ่มไม้ค่ะเลยยิงไม่โดนอ่ะมา ขอหน่อยอ้ายมันโดนระเบิดมาค่ะโอ้โหมีพวกมาด้วยนะเดี๋ยวจังหวะนี้จูก่อนเอ้ยเดี๋ยว ติดขอบกำแพงค่ะ โอ้ยแกด่วนเลยนะ GM แล้วคือยิ่งเป็นแมปใหม่เนี่ยชอบสะดุดพื้นตายทุกทีไอ้ติดอีกแล้วโอ้โหตรงนี้ชนวงกบประตูไปอีกทำทั้งทีทำให้เรียบๆหน่อยก็ไม่ได้ ถ้าคิดว่าเมื่อกี้เป็นอุปสรรคแล้วอะมาดูคลิปนี้ทุกคนจะปวดใจยิ่งกว่าค่ะไม่ต้องรีบซ้ำก่อนนะ จังหวะนี้เลือดลดนะคะขออนุญาตพันยานิดนึงเอ้ยวงกินมาพอดีไม่เป็นไรพี่มินมีสูตรทำให้ลุกไวอ้าวลุก ไม่ลุกเฉยเลยมันติดบั๊ก ขอให้ชาติหน้าเกิดมาฉลาด ไม่เป็นไรครั้งนี้เราจะใช้ ice wall กั้นแทนนะคะจะได้ไม่ติดบั๊กเหมือนเมื่อกี้อีกโอ้โหสกายเลอร์ดีนะฉันมองเห็นก่อนเอ้ยเดี๋ยวมันใช้ปืนอะไรทำไมจ่อไว้อย่างนี้ขอหลบมาข้างหลังหินโอเคตั้ง ice wall ตั้ง ice wall ตั้งโอ้โหไม่ติดอ่ะ คือตอนที่อยากได้ ice wall ice wall ก็ไม่ทำงานแต่พอจะโจ๊กทีเนี่ย
Double kill.
รู้สึกอยากทำบุญ ไปดูกันกับไฟแห่งความหวังกันบ้าง นั่นก็คือไอเทมกองไฟที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน CVC ค่ะแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ฮิตฮอตมากเลยในตอนนี้ด้วยความที่ว่ามันสามารถเพิ่มเลือดและ EP ได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะและมันก็สามารถมีผลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยแต่เหมือนมันจะมีคนใช้ผิดวิธี โอ้โหจังหวะนี้นาทีชีวิตค่ะลุ้นไอ้กองไฟหมดพอดี โอ้โหครั้งนี้รู้แล้วค่ะว่าต้องตั้งกองไฟก่อนที่จะพันยามาไม่เป็นไร แล้วเหมือนชะตาฟ้าดลใจค่ะมันทำให้พี่มินได้ทดลองทันทีในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เห็นว่า 3-1 เนี่ยยังไงเราก็ได้เปรียบชัดๆแต่ประเด็นก็คือไอ้คนสุดท้ายเนี่ยมันไปอยู่ไหนวะ เฮ้ยมีสัญลักษณ์ยิงอยู่ตรงนั้นค่ะแต่พอไปดูไม่มีคนมันแปลว่าไอ้ตัวนี้มันต้องอยู่ข้างล่างแน่ๆค่ะเอาล่ะมันจะวัดวงค่ะจงจำไว้นะคะตั้งกองไฟก่อนแล้วพันยาพันดิ โอ้โหจังหวะนี้ก็คือสามัคคีชุมนุมค่ะพันกันหน้ากองไฟกันเข้าไป เฮ้ย โอ้โหดูทักษะ K Ford Bexim เป็นทักษะที่เอาไว้เล่นนอกหมอกโดยเฉพาะเลยนี่หว่า มีการมาปาดคอใส่ด้วย โอ้โหแค้นอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดจริงหรอ คือตอนที่พี่มินมาเล่นเนี่ยมันยังมีไอ้สัตว์ประหลาดฟักทองอยู่เลยค่ะแต่ประเด็นคือมันมีคนตีกันอยู่ข้างล่างค่ะพี่ขอมาแอบตรงนี้ก่อนเอ้ยมีคนหนีขึ้นมาหนึ่งคน จัดการ
เหมือนมาตามผู้กลับบ้าน
เดี๋ยวมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามหลังมาติดๆโอ้โหเกือบไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้ว่าพีคแล้วอันนี้พีคยิ่งกว่าค่ะเฮ้ยมันมีคนค่ะไม่อยู่ในโกดังแปลว่ามันต้องอ้อมมาแน่ๆเลย
Hello.
นี่ไง <laughs> พอดีเลยพลเองประยุทธ์โอ้โหนายประยุทธ์ชอบใช้ทางลัดจริงๆนะเนี่ย ขอแอบมาดูข้างหน้านิดนึง <laughs> มีคนแอบเข้ามาอีกแล้ว
Hello.
มาถ่ายที่เดียวกันไปอีก เหตุการณ์ต่อมาคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายคือเพื่อนตายแต่เรารอดค่ะ มาเราจะเริ่มเกมกันเลยนะคะระวังศัตรูสแนปให้ดีอ้าวเพื่อนจะมาซ่อนอะไรตรงนี้เนี่ยมันเนียนแน่นะวิคือวิไม่มีหงอคงมันจะเนียนเหรอ อ้าว เหตุการณ์มันผ่านไปเร็วมากเลยวิคือเราไม่รู้นะเราไม่เกี่ยวนะ แต่ระวังเพื่อนจะทำแบบนั้นกับเราบ้างนะคะ โอ้โหโดนบินไปโดนเพื่อนพอดีค่ะขอหลบมาตรงนี้ก่อนนะเฮ้ย ระเบิด ไอ้เดียวเพื่อนกันไอ้วอแบบนี้ทำไม โอ้โหเกือบตายทุกคนไอ้เพื่อนชั่ว อนาคตเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ โอ้โหนี่ขนาดบอกให้เพื่อนอยู่รวมกันไว้นะคะเพื่อนเล่นปลุกขึ้นไปแบบนี้แย่ละสิโอเคเพื่อนรับคิวเราไปเลยเพื่อนขอให้นายชนะก็พอแล้ว เอาเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห สามคนดาวพร้อมกันเหลือพี่คนเดียวอีกแล้วแล้วดูฝั่งนั้นเหลือ3คนขอสแนปก่อน เกือบไปแล้วอ่ะพันยาแป๊บหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นจะโยน ระเบิดหนีสิจ้า โอเคตั้งไอวอแม่รอดพอดีเอ้ยฝั่งนั้นมีเอดับ โอ้โหระเบิดน้ำแข็งเดี๋ยวนายใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ระเบิดละลายไอวอเข้ามาโอ้โห ระเบิดมาอีกลูกหนึ่ง โอ้ ถ้าจะขนาดนี้ก็เอาคิวไปเถอะ มาครั้งนี้ถ้ามีโอกาสให้รีบชุบเพื่อนนะคะเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนมาติดเฉยเลยข้างหน้าก็มีไอวอลออกไปได้อุ้ยเดี๋ยวเอ้าเพื่อนเพิ่งชุบไปเอง ขอซ้ำไอ้ตัวนี้ก่อนเอาละได้ยามาแล้วค่ะมีลูกซองมา
Triple kill.
คือเมื่อกี้มันไม่ได้มีพลังสกายเลอร์ออกมาสักหน่อยทำไมไอ้วอแตกเฉย มาขอแก้มือในครั้งนี้บ้างนี่ อ้าวพี่ฟิวดาวไปอีกแล้วเหลือพี่คนเดียวต้องหากำแพงนะคะเป็นที่กำบังไว้ก่อนมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมาข้างหลังค่ะเอ้ยระเบิดหนีขึ้นมาก่อน
Double kill.
คือวิ่งเข้ามาแล้วเจอระเบิดของศัตรูพอดีค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างกับเหตุการณ์พีคๆนะคะที่ทำให้พี่มินเนี่ยไม่สามารถคว้าบูย่ามาได้คือเกมมันก็สอนอะไรเราหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะเนี่ยให้เราไม่ย่อท้อกับอุปสรรคที่เราได้พบเจอค่ะแล้วมันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยหาวิธีแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ไวขึ้นตัดสินใจได้ไวขึ้นไม่เหลือตัวเดียวแล้วจังหวะนี้ใช้กองไฟยิวเลือดก่อนเลยจ้าโอ้โหเดี๋ยวมันมาข้างหลังแล้วไวเกินเดี๋ยวยังไม่ทันหิวเลือดเลยขอได้ไหม แต่บางทีพยายามเท่าไหร่ก็เปล่าประโยชน์ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่